ระบบด้านหน้านะฮะ เดี๋ยวเรามาดูไฮดรอลิกด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูไฮดรอลิกด้านหลังกัน นี่นะครับไฮดรอลิกแรงมากครับวันนี้ เนี่ยเดี๋ยวดู ไม่มีไอนะครับ นี่นะ ดูระบบน้ำนะครับ น้ำโคลนปกตินะฮะ นี่นะครับ ยก โอเคครับเดี๋ยวผม พูดรายละเอียดต่อนะฮะ ครับคันนี้เป็น 6,600 ที3นะครับ 6,600 ที3เสื้อเรียบ เดี๋ยวผมพาชม รอบตัวรถก่อนเลยนะฮะ นี่ครับได้ไปสภาพนี้แล้วครับอุปกรณ์ข้างหน้าด้านหลังแบบนี้เลย ชุดด้านหน้านะครับเป็นของไคงหลีนะครับ ไคงหลี นี่นะ ด้านหลังนะครับเป็น1,300ของ เจริญยนต์ตาคีครับผม นี่นะ1,300คือมีเวทถ่วงน้ำหนัก1แผ่นนะครับแผ่นในของล้อหลัง ดูไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ นี่นะ ไฟส่องสว่างด้านหน้าต่อไปให้แล้วนะฮะ นี่เราไปดูกันหน่อย นี่ครับ โค้ดท่อนะฮะ ท่อตัวนี้มาเก่านอกมานะครับแต่ก็มีรอยการเชื่อมมาแล้วนะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็น พวงมาลัย power นะ โค้ดครับขออนุญาตนะ เป็น T3 นะครับโค้ด T3 รหัสท้ายนะครับD4 ครับ D4NN นี่นะคานใบมงคานใบมีดครับ ถือว่าสภาพ สวยงามครับ ยางหลังข้างซ้ายนี่เปลี่ยนมาใหม่1เส้นนะฮะ เปลี่ยนมาใหม่1เส้น เดี๋ยว คันนี้ไฮดรอลิกถือว่าผ่านเลยนะครับ มีลั่นบ้างแต่ก็ไม่ได้ลงอะไรน่าเกลียดนะครับนี่ครับผมดับเครื่องไว้ให้ดูในภาพรวมนะ ภาพรวม นี่เลย ไฮดรอลิกถือว่าดีเลยครับคันนี้ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับแรง ดับเครื่องไว้ก็ไม่ได้ลง น่าเกลียดครับ นี่นะ ก็ตามสภาพนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ดูข้างล่างนะครับ เดี๋ยวให้นานาดูกันเอาเลยนะ คันนี้มีตูดลากเทเลอร์มาให้นะครับนี่ครับแข็งแรงใหญ่บึกบึน แข็งแรงใหญ่บึกบึน ฐาน3ของ เจริญยนต์ตาคีนะฮะ ฐาน3เจริญยนต์ตาคี ฝาไฮรหัส D6NN ครับ D6NN หูลาก เต็มๆสวยครับ ส่วนยางข้างนี้ก็ยังใช้ได้อีก พอสมควรครับปี2ปีก็น่าจะใช้ได้สบายๆดู โค้ดเครื่องก่อนนะฮะ นี่นะครับเป็น D5NN รหัส J นะครับรหัส J T3 ส่วนโค้ดเกียร์นะครับเป็น D5NN ครับ D5N กองไฮดรอลิกอยู่ด้านบนนะ ปั๊มขาวเป็นของ6,600นะครับ6,600 ที3เต็มตัวเสื้อเรียบครับคันนี้ นี่เลย ครับเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดอีกหนึ่งครั้งนะครับคันนี้ เป็น6,600 ที3เต็มตัวเลยครับอุปกรณ์ด้านหน้าของไคงหลีนะ ผาน3ผานหลังเป็นของเจริญยนต์ตาคี เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน กับราคา 279,000 บาทครับ 279,000 บาทนี่เลยได้สภาพนี้เลย ได้สภาพนี้เลย ใครสนใจนะครับหารถไว้ใช้มาดูรถมาทดลองขับได้นะครับที่บ้านพรหมจสรรตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ 0848182031 ครับ 0848182031 มาทดลองขับมาดูระบบรถมาลองให้ถูกใจก่อนนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าครับแวะมาทักทายมาเยี่ยมเยียนมาพูดคุยกันได้นะครับจักรพงษ์รถไถฟอร์ดฝากไว้อีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นครับ6,600 ที3เสื้อเรียบเต็มตัว อุปกรณ์ดันหน้าหางหลังนะครับ สภาพนี้เลยนะครับสภาพนี้เลย สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนะครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องจักรพงษ์รถไถฟอร์ดไว้ด้วยนะครับหรือติดตามเราทางเพจ Facebook นะครับจักรพงษ์รถไถฟอร์ดเช่นกันครับจะได้นำเสนอรถไถ ที่เรานำเข้ามานะครับ เผื่อใครกำลังหาอยู่นะครับ ครับฝากไว้อีกหนึ่งคันครับผม สวัสดีครับ